เห็นว่ากระแสในเรื่องของสุขภาพก็ดีในเรื่องของความปลอดภัยนะทุกคนขณะนี้แม้แต่ประเทศไทยเราเองก็ให้ความสำคัญตรงนี้
ครับ
ทุกคนจะห่วงใยในเรื่องของสุขภาพ เหมือนที่หลาย ๆ คนพูดว่า you are what you eat คือคุณจะเป็นอะไรคุณก็ขึ้นกับอาหารของคุณแหละ
ครับ
คุณทานเศษอาหารอะไรจังฟู้ดคุณก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นประเทศต่างๆที่เขามีขีดความสามารถในเรื่องของกำลังการซื้อ แต่เขาอาจจะมีการด้อยในเรื่องของการผลิตสินค้าเกษตรนะครับ เนื่องจากเขาอาจจะเป็นประเทศทางด้านเศรษฐกิจ ประเทศทางด้านการผลิตสินค้าอุตสาหกรรม เขาก็ต้องมาหาเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพต่อชีวิตของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เกษตรกรเนี่ยนะครับ ผลิตมาสู่ระบบมาตรฐานนี่จะทำให้ตัวเกษตรกรเนี่ยมีความปลอดภัยจากการใช้ยา ใช้สารเคมีเคมี
ครับ
เป็นการลดต้นทุน
อืม
เนื่องจากเขาจะระบุเลยว่าจะต้องใช้ยาชนิดใดบ้าง ผู้บริโภคของเราเนี่ยก็จะได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพมีความปลอดภัย
ครับ
ผู้ประกอบการก็แน่นอนก็จะได้สินค้าวัตถุดิบที่มีความปลอดภัย เพื่อตัวเองจะได้รวบรวมสินค้านี้ส่งออกไปยังต่างประเทศ
อืม
ต่างประเทศ ลูกค้าเราก็จะได้สินค้าจากเมืองไทยที่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัย มีรสชาติที่ดี
อืม
มีความสด มีความสะอาดต่างๆ ทั้งหมดนะครับ